สุดอัศจรรย์ ตำนานหลวงปู่เทพโลกอุดร แปลงกายเป็นพระชราอายุร้อยกว่าปี ความลี้ลับในพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่ยังคงปรากฏอยู่ทุกยุคทุกสมัย ท้าทายความเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ของคนยุคปัจจุบัน หากแต่ปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินั้น มักเป็นเหตุการณ์เฉพาะบุคคล ที่ทางพระเรียกว่าปัจจตังเท่านั้นและหนึ่งในเรื่องราวหลากหลายร้อยพันเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนานั้น เรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรนับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในกระแสแห่งความสนใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงนักปฏิบัติกรรมฐาน ดังเรื่องราวที่จะนำมาเล่าดังต่อไปนี้ นานหลายปีมาแล้วที่จังหวัดนครปฐมมีชาวบ้านผู้มีฐานะทางการเงินมั่งคั่งระดับเศรษฐีคนหนึ่ง แกต้องการจะจัดงานพิธีทำบุญเลี้ยงพระ ฉลองให้แก่ลูกชายของแก ในฐานะที่ลูกชายไม่ถูกเกณฑ์ทหาร จับใบแดงไม่ได้ เพราะแกรู้สึกยินดีปรีดาที่เห็นลูกชายไม่ถูกทหารนั่นเอง แกได้สั่งให้คนไปนิมนต์พระในวัดมาเจริญพระพุทธมนต์ และฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านของแกจำนวนเก้ารูปที่จังหวัดนครปฐม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีพระธุดงค์จาริกสัญจรไปมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ บังเอิญเวลานั้นมีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้จาริกผ่านมาและมาปักกรดนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มคอย ซึ่งไม่ไกลจากบ้านงานมากนัก ไม่มีผู้คนรู้เลยว่าท่านมาจากไหน จะจาริกธุดงค์ไปณที่ไหนต่อ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าวันนี้พระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ได้พักปักกรดนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มคอยที่มีใบดกหนาโดยไม่ได้สนใจกับใครทั้งสิ้น ก่อนวันงานก็จะมีการเฉลิมฉลองตามประสาชาวบ้านก่อน บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ทั้งหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ตลอดถึงเด็กเล็กพลุกพล่านไปหมด ทุกคนต่างก็พากันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ พวกคอสุรายาเมาก็คลึกครื้นเอะอะ เฮฮาดื่มเมากันแบบไม่บรรยะบรรยัง เสียงมโหรีปี่พาทย์ที่บรรเลงกันครื้นเครงคณะลิเกที่เขาจ้างมาเล่นในงานก็เล่นกันแบบมันสุดเหวี่ยง ชาวบ้านต่างก็พากันมุงดูแบบแน่นขนาด เมื่อค่ำคืนแห่งวันเฉลิมฉลองผ่านไปจนถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ อันเป็นวันที่จะได้ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปที่นิมนต์มาจากวัดในหมู่บ้าน มีผู้คนมาแจ้งต่อท่านเจ้าภาพว่า พระที่ให้นิมนต์ไว้มีไม่ครบจำนวนเก้ารูป ท่านมาได้แค่แปดรูปเท่านั้นเพราะมีรูปหนึ่งต้องไปเกณฑ์ทหารกระทันหัน เรื่องพระไม่ครบนี้เจ้าภาพไม่เคยรู้มาก่อนเลยจึงไม่ได้เตรียมการนิมนต์พระวัดอื่นมาเสริม เมื่อพระขาดจำนวนไปหนึ่งรูปเช่นนี้เจ้าภาพจึงหันไปปรึกษากับชาวบ้านว่าจะไปนิมนต์พระที่วัดไหนดี เพื่อจะเอามาเพิ่มให้ครบเก้ารูปที่สำคัญตอนนี้เราจะนิมนต์ท่านทันไหมเพราะมันย่อเวลาแบบกระชั้นชิดเช่นนี้ มีชาวบ้านคนหนึ่งเสนอว่าไม่ต้องไปนิมนต์พระไกลหรอกนิมนต์เอาพระธุดงค์หนุ่มที่มาปักกรดนั่งสมาธิใต้ร่มข่อยซึ่งไม่ไกลจากที่ตรงนี้ดีกว่าไหมก่อนที่ท่านจะเก็บกรดเดินธุดงค์ต่อไป เจ้าภาพเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจโดยไม่รอช้าก็รีบลงจากบ้านไปนิมนต์ท่านทันที ซึ่งท่านก็เมตตารับนิมนต์ขณะที่พระธุดงค์หนุ่มเดินมาถึงบ้านงานก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระสงฆ์ในวัดบ้านมาถึงพอดี ประเพณีของชาวบ้านสมัยนั้นเวลาพระจะขึ้นบ้านเขาจะจัดคนนั่งอยู่ตรงบันไดคอยล้างเท้าและเช็ดเท้าให้พระก่อนขึ้นบ้านเสมอเมื่อพระธุดงค์หนุ่มมาถึงไม่ทันที่ใครจะสังเกตเห็นและไม่ทันที่ใครจะล้างเท้าให้แก่ท่าน ก็ปรากฏว่าท่านได้ขึ้นไปบนบ้านเสียแล้ว ทุกคนต่างงุนงงเพราะท่านขึ้นมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเรานั่งคอยจะล้างเท้าให้พระอยู่ตรงบันไดอยู่แล้วนี่นาแต่เอ๊ะทำไมถึงไม่เห็นท่านล่ะแปลกจริงๆ พระธุดงค์หนุ่มขึ้นไปบนบ้านก็นั่งบนอาสนะที่เจ้าภาพปูไว้หัวแถว คือนั่งอยู่บนอาสนะตัวแรกรองลงมาจากพระพุทธรูปที่เขาตั้งเป็นประธานในพิธีนั่นเอง จริงๆแล้วอาสนะตัวแรกนี้พระที่ได้นั่งจะต้องเป็นพระที่มีพรรษาสูงสุดในงานเท่านั้นแต่ว่าวันนี้พระธุดงค์หนุ่มกลับนั่งเฉยเลย แถมนั่งหลับตานิ่งไม่สนใจใครด้วยนะ เมื่อพระวัดบ้านต่างขึ้นมาบนบ้านเพื่อจะนั่งประจำที่บนอาสนะที่เจ้าภาพปูไว้ ทุกรูปจ้องเขม็งไปที่พระธุดงค์หนุ่มซึ่งกำลังนั่งอยู่บนหัวแถวหลับตาเฉยอยู่นั้น พระสงฆ์ทั้งแปดรูปเกิดข้อกังขาและรังเกียจขึ้นมาทันที พระรูปนี้เป็นใครกันถึงบังอาจมานั่งหัวแถวเช่นนี้ รูปร่างหน้าตาก็ยังหนุ่มน้อยผิวพรรณก็ผ่องใสอยู่หรอกแต่น่าจะเพิ่งบวชไม่นานควรจะนั่งบนอาสนะตัวสุดท้ายโน้นถึงจะถูก พระที่มีพรรษาอาวุโสสูงสุดในวัดบ้าน ได้เอ่ยปากบอกให้พระธุดงค์หนุ่มลุกขยับไปนั่งที่อาสนะตัวสุดท้ายอย่ามานั่งที่หัวแถวเช่นนี้ แต่พระธุดงค์หนุ่มกลับตอบกลับไปว่า ผมมีพรรษาแก่กว่าพวกท่านเจ้าภาพเขานิมนต์ผมแล้วผมจึงสมควรนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อพระธุดงค์หนุ่มยืนยันเช่นนี้พระที่มาจากวัดบ้านต่างไม่พอใจเพราะไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ที่จะมีพรรษามากกว่าพระที่มีอาวุโสในวัดของตน ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานต่างก็ไม่เชื่อเช่นกันเพราะรูปร่างหน้าตาก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ายังหนุ่มน้อยมากอายุคงไม่เกินยี่สิบเศษท่าทางบ่งบอกชัดเจนว่าคงบวชเมื่อไม่นานมานี้ด้วยซ้ำไป พระผู้มีพรรษาอาวุโสสูงสุดก็ถามย้ำพระธุดงค์หนุ่มไปว่าที่คุณบอกว่ามีพรรษาแก่กว่าพวกผมนะ คุณพรรษาเท่าไหร่บอกมาสิจะถึงห้าพรรษาไหม พระธุดงค์หนุ่มก็อมยิ้มออกมาและนั่งนิ่งหลับตาต่อไปไม่สนว่าจะถูกคุกคามเช่นไร เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เจ้าภาพก็กราบไหว้อ้อนวอนขอให้พระสงฆ์จากวัดบ้านยอมอนุโลมตามที่พระสงฆ์หนุ่มต้องการเถิด พระสงฆ์จากวัดบ้านก็ยินยอมตามอย่างขุ่นใจเสียไม่ได้ พร้อมกับคอยจับตาดูว่าเมื่อบังอาจนั่งหัวแถวเช่นนี้ดูซิว่าจะพาทำพิธีถูกต้องไหม ก็ปรากฏว่าพระธุดงค์หนุ่มพานำทำพิธีกรรมทุกอย่างอย่างถูกต้อง ไล่ตั้งแต่การให้ศีลห้าตามที่เจ้าภาพอาราธนาตลอดถึงการนำพาเจริญพระพุทธมนต์ในบทต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วและชำนาญไม่พลาดเลยจนพระและญาติโยมในงานต่างก็ตกตะลึงไปตามกันไม่คาดคิดว่าพระหนุ่มน้อยจะทำได้ขนาดนี้ เมื่อพระธุดงค์หนุ่มนำพาพระสงฆ์ทั้งหมดเจริญบทพระพุทธมนต์ไปจนเกือบจะจบอยู่มารอมมารอก็ปรากฏเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวชวนขนพองสยองเกล้าขึ้น ในทันทีทันใดท้องฟ้าแจ่มใสก็เปลี่ยนเป็นมืดมัวกระทันหันเมฆดำทะมึนปกคลุมทั่วอาณาบริเวณเสียงฟ้าคำรามกึกก้องสถานสะเทือนเลือนลั่นเกิดพายุอย่างใหญ่พัดมาอย่างแรงสายฝนก็ตกกระหน่ำลงมาปานประหนึ่งว่าฟ้ารั่วแถมสายฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงปร้างลงมาใกล้ๆบ้านแบบติดๆกันหลายครั้งผ่าเปรี้ยงมาแต่ละทีทำเอาพระและชาวบ้านต่างสะดุ้งโหยงนั่งกันแทบไม่ติดต้องก้มลงเอามืออุดหูกันเสียยกใหญ่เสียงแห่งฟ้าแลบฟ้าผ่าก็สว่างเจิดจ้าบาดตาและดังสนั่นปานแก้วหูจะแตกเสียให้ได้ชาวบ้านทุกคนต่างส่งเสียงหวีดร้องหวาดผวาด้วยความกลัวอย่างสุดขีดเพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนโดยที่ไม่มีเค้าแห่งฟ้าฝนพายุก่อนหน้านี้เลยและเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาไม่นานด้วย แต่ถึงฟ้าฝนจะดังสนั่นขนาดไหนในความมืดคลึ้มที่สลับกับแสงแวบวับของฟ้าแลบนั้นเสียงของพระธุดงค์หนุ่มที่นำสวดมนต์ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างไม่มีสะดุด ครั้นเมื่อฟ้าฝนพายุสงบลงและท้องฟ้าสว่างแจ่มใสขึ้นปานประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ต่างก็ต้องตกตะลึงกันสุดๆอีกครั้ง เพราะพระธุดงค์หนุ่มที่นั่งอยู่หัวแถวนั้นบัดนี้ท่านได้กลายร่างเป็นพระภิกษุเฒ่าชราอายุกว่าร้อยปีนั่งด้วยอาการอันสงบสำรวมหูทั้งสองข้างยาวยานไปผิดจากมนุษย์ธรรมดารูปร่างสูงใหญ่แบบคนสมัยโบราณมือและเท้าใหญ่ผิดธรรมดาในตาไม่ฝ้ามัวแต่ส่องประกายสดใสดังตาทารกท่านมองต่ำตาก็ขมุบขมิบแต่กลับมีเสียงสวดมนต์ดังกึกก้องกังวานปานสวดใส่เครื่องขยายเสียง ทำให้เจ้าภาพและญาติโยมชาวบ้านตลอดถึงพระสงฆ์วัดบ้านทั้งแปดรูปบังเกิดความอัศจรรย์ใจจนขนพลองสยองเกล้า ต่างพากันก้มลงหมอบกราบท่านอย่างพร้อมเพรียงราวนัดกันไว้พระสงฆ์ทั้งแปดรูปได้กล่าวขอขมาต่อพระภิกษุชราลึกลับที่ได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจก่อนหน้านี้ซึ่งท่านก็ได้เมตตากรุณางดโทษให้ ชาวบ้านทั้งหลายต่างเข้าพากันเลื่อมใสในอภินิหารของท่านที่บันดาลให้เกิดฟ้าผ่าฟ้าร้องอากาศมืดมัวพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างน่าสะพรึงกลัวแถมยังเนรมิตบิดเบือนกายจากพระหนุ่มน้อยมาเป็นพระผู้เฒ่าแก่ชราได้เป็นที่อัศจรรย์ใจสุดประมาณ พระภิกษุชราลึกลับได้บอกกล่าวกับชาวบ้านด้วยเมตตาจิตว่าเราคือพระผู้มาโปรดสัตว์ใครอยากจะเป็นลูกศิษย์ของเราขอให้ออกไปป่าพบกับเราได้ที่ป่าแถวแถวป่าพิษณุโลกตากเมยวดีและกาญจนบุรีเมื่อท่านเจ้าภาพได้นำถาดสำรับกับข้าวมาน้อมถวายพระภิกษุแก่ชราลึกลับ ได้ยื่นมือรับประเคนและหยิบข้าวเปล่าๆขึ้นหนึ่งหยิบพร้อมกับจิ้มเกลือนิดนึงแล้วฉันไปแค่คำเดียว จากนั้นท่านก็ได้กล่าวอำลาเจ้าภาพและญาติโยมพร้อมกับแสดงอิทธิปาฏิหาริย์หายวับไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนทันทีคล้ายภาพในจอทีวีที่ขาดหายไปกระทันหันอย่างไงอย่างนั้นสร้างความตกตะลึงและอัศจรรย์ใจให้แก่ทุกคนในที่นั้นยิ่งนัก ทุกคนต่างเกลียวกราวกันให้แซดว่าพระภิกษุชราผู้วิเศษที่มาโปรดชาวบ้านนี้คือใครกันแน่ และไม่นานทุกคนก็ได้คำตอบว่าท่านก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง บางความเชื่อก็ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรคือพระอุตรเถระผู้มาพร้อมกับพระโสนเถระ เป็นสมณทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราชส่งมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิเชื่อกันว่าพระอุตระนั้นยังคงดำรงสังขารอยู่เพื่อดูแลพระพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิ ทุกๆข้อมูลมีความเชื่อร่วมกันอย่างน้อยหนึ่งข้อคือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมิใช่เป็นเพียงวิญญาณของพระทรงอภิญญา หากแต่เป็นพระภิกษุที่บรรลุธรรมขั้นสูงและยังมีชีวิตอยู่ตราบจนถึงปัจจุบันนี้อาจมีอายุเป็นร้อยหรือเป็นพันปีมาแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าทำหน้าที่รักษาดูแลพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนั่นเอง ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เชื่อไม่เชื่ออย่างไรโปรดจะได้ลบหลู่และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ